คือตอนนี้เหมือนแม่ก็บอกว่ามีอาการดีขึ้นมาก ปกติไม่เมื่อยไม่เข็ดมือไป หมดขอเสื้อในด้านหลังไม่ได้ แต่ตอนนี้ได้แล้วไม่เมื่อย
อืม
คือการนอนหลับก็หลับฝันหลับหลับดีไม่ฝันไม่ร้ายไม่ฝันร้ายอะค่ะ
ไม่ฝันร้าย
ใช่ปกติฝันร้ายมาเหมือนมีคนจะพากลับไปฝันแบบเจอผีอะค่ะมันมาบีบคอที่แม่เล่าให้ฟังอะค่ะ
อืม
ค่ะแต่พอหลังจากนั้นที่มาทำจากอาจารย์ก็ไม่มีอาการ
เป็นอะไร
ว่าเกี่ยวกับเส้นประสาท
อืม
แต่เวลากินยาก็มันไม่ดีขึ้น หมอให้ยามากินคุมมากินทุกวันทุกวันก็มันไม่ดีขึ้นนี่จะหยุดยาไม่กินเลย
อืม
จึงหยุดไม่กินยาก็ยังเป็นอย่างนั้นเนี่ยมาพบกับหมอทหาร ดีมากเลย เนี่ยนับถือตลอดเลย <laughs> เก่งมากๆ
อืม อืม
ตอนเขาเป็นมาประมาณสามสิบปีตั้งแต่ตั้งแต่หนูตอนเล็กๆเด็กๆมัธยมคือตอนนั้นเหมือนแกมีอาการแบบปวดหัวแล้วก็เมื่อยตามตัว นอนไม่ได้นอนไม่หลับ ค่ะแล้วก็พอไปหาหมอหาหมอหาหมอโรงพยาบาลก็ไม่เป็นอะไร หมอบอกโรงพยาบาลไม่เป็นอะไรก็พารักษาพาไปดูพารักษา ที่พระพาไปหาพระให้พระดู พระก็ทำทำแบบเป่าคาถาเลยให้ก็มีอาการออกมา เหมือนกับแบบพระบอกว่าโดนของโดนคุณไสยอะค่ะแล้วเขาก็รักษาให้แต่ก็รักษาเป็นระยะระยะระยะแต่ก็ยังมีอาการมาเรื่อยๆ พอไป มีคนบอกว่าที่นั่นดีที่โน่นดีก็ไปอีกไปทุกที่ตามที่เขาบอกพอไปถึงก็มีอาการอีกเหมือนแบบยังไม่หมดอะค่ะ ก็รักษามาเรื่อยๆ จนจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังรักษาอยู่ก่อนมาเจออาจารย์ก็ไปรักษาอยู่ที่วัดหัวไซวัดหูแก้ว ก็ยังมีอาการเหมือนที่วัดทุ่งเย้ค่ะพอมาเจอพระพอมาเจออาจารย์ที่วัดทุ่งเย้ก็มีอาการอีกแต่พอทำครั้งแรกมีอาการแต่พอครั้งที่สองก็ไม่มีอาการแต่อาจารย์ก็เป่าแบบปกติใช่ไหมคะเออแต่พอครั้งที่สองมันไม่มีอาการแต่ครั้งแรกไม่มีอาการแบบคือดูดูในคลิปของอาจารย์ที่อาจารย์ลงเพจอะค่ะดูแบบมันมีอาการแบบแดงแดงเยอะมาก
ทรมาน อืม
แต่พอเป่าครั้งที่สองครั้งที่สามนี่ครั้งที่ห้าแล้วก็ปกติไม่มี หมดแล้วนะคะอาจารย์
หมดละ
<laughs> หมดเลยค่ะขอบคุณมากค่ะดีใจ
อืม อ่า
ไหนอะก็หมออ่ะมันมีเยอะแยะนะแต่ว่าไม่รู้มันจะหายมันจะสำเร็จหรือเปล่าอ่ะ
อืม
ก็เลยได้มาเจอเนี่ยกับโยมนะสำเร็จนะโยม หายากอะหมอนะโยม บางคนหมอทั่วไปก็เยอะแยะที่ทำถึงค่าใช้จ่ายก็เยอะนะบาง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 ครั้งอ่ะ
อืม
แต่นี่ก็แล้วแต่ มันก็เห็นก็มันทุรนทุรายนะ ที่แกเป็นแบบเนี้ย อืมแต่มันไม่ได้เป็นประจำเป็นบางครั้งอะที่ เกิดอาการตอนกลางคืนอย่างเนี้ยเพราะช่วงหลังๆแกก็เป็นหนักนะ เออแกก็บ่นว่า แกฝันบ้างแกบ่นบ้างว่า เคยมาหา มานั่งทับตัวแกอะไรอย่างเนี้ยครับ อืมจนก็ได้ได้มาเจอโยมเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยนะ กับเมื่อก่อนนะมันต่างกันมากเลย
มีมันยุบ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 ตามตัวหมดเลยพอออกแล้วมันวาววาววาวออกไปคนนั้น
อืม
รู้ตัวเลยว่าออก ธรรมดาอยู่อึดอึดเลยในตัวพอหมอทำนี่ก็ มันเที่ยวยุบยับยุบยับยุบยับตามตัว
อืม
พออยู่ก็มันวาวออกไปเลยนี่ก็
มันวาว
วาวไปเลยตามมือตามตีนเลยออกไป นี่ก็จะดีขึ้นดีขึ้น
อืม
หายปกติไม่วุ่นวายไม่อารมณ์ไม่ร้อนไม่วุ่นมากเลย ตอนก่อนอารมณ์ร้อนทำอะไรก็ผุดหิดไม่ได้
อืม
อารมณ์ไม่ดีคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่บางครั้งบางครั้งคุมอารมณ์ไม่อยู่เลย
อืม
เป็นความเปลี่ยนแปลงชัดมากกับตอนนี้ดูหน้าตาก็ผ่องใสมากตอนนี้คือก็พารักษาจบจบทุกหมอทุกที่เขาว่าทุกที่ดีไปทุกที่อะค่ะ ค่ะจนเนี่ยก็พอมาเจออาจารย์ก็มาอีกมาเรื่อยๆมาทุกมื้อที่ค่ะ ส่วนหนูตอนแรกมาเป่าครั้งแรกนอนไม่หลับ ตอนนี้พอเป่าเป่าไปสองครั้ง รู้สึกแบบในหัวโล่งสบายหลับหลับปกติอะตื่นแล้วก็จะเป็นคนที่หลับยากมากตอนนี้ตื่นแล้วก็คือแบบหลับหลับง่ายหลับไปเลยหลับสนิทจนเช้าอะ ปกติเดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นตอนนี้คือหลับหลับสนิทเลยตื่นมาตอนเช้า คือดีมาก <laughs> ในหัวก็รู้สึกเบา โล่ง